กูใส่ทรงผมนี่เลยเซมาโตย อีเหี้ยกูอะ ไอสัตว์กู
เฮ้ยเพื่อนเหี้ยไอ้ตัวก็เลื้อนแล้ว มาโบเดี๋ยวกูอัดคลิป
มึงใส่ทรงผมเหี้ยอะไรอ่ะมึงใส่ทรงผมเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้หมวกอะไรไม่รู้ใส่ตามกูดิหมวกหมวก
ไม่เอากูเดี๋ยวบอสเลยมาโตยไอ้เหี้ย
มาโบย แขนหาย
นี่
ใครวะเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีมาบอยแขนหายทำไงครับพี่
ไม่หายนะ
ไม่ไม่หายนะครับ
เอ้ยเออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนผมนะ
ใจเย็นเพื่อน
ไม่หายผมผมเห็นไม่หายนะ
อ่าสวัสดีมาบอยโยแล้วเปิดกดตัวไหนอ่ะเพื่อน
ลองลองถอดเสื้อดูใหม่ดิเพื่อน ถอดเสื้อดูใหม่ดิ เดี๋ยวรถกูได้เพื่อนรถกูเท่อยู่
<laughs> ส่งมาเลยนะครับ
วันนี้วันนี้ผมผมจะมาเอ่อ test เซิร์ฟให้นะครับว่าเซิร์ฟดีหรือเปล่านะครับไปเพื่อน
โอเคเซิร์ฟดีหรือเปล่าครับไปเพื่อน
อันนี้รถผมเองนะครับมาเพื่อนผมนะครับเฮ้ยเฮ้ยมึงขับเฮ้ยมึงขับว่ะ
เซิร์ฟดีนะ มาบอยโอเคพี่
เอาหน่อยเว้ยพวกผมทีมมาบอยนะครับ
มาบอย โอ้โหทีมแบดบอยนะครับมา
รถเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์
โอ้ย
ดีครับเซิร์ฟดีมากนะครับเซิร์ฟนี้ รู้สึกว่าจะมีระบบฟาร์ม autopilot ด้วยนะครับ <laughs> มึงขับเหี้ยอะไร ห่างตายด้านนอกคือเหี้ยอะไรวะ เพื่อนมึงขับได้ใช่ไหมกูถามจริงๆเอ้า
เฮ้ยมันถอยไม่ได้
มึงลงไอ้ชิโกรถออกไม่ได้
อืม คิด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 โอ้ย เธอมีปัญหาว่า
เอ้ยมันเข็นไม่ได้เพื่อนมันเข็นกดที่อะไรเข็นวะ
เออ โอเคครับ
มีแก๊งแล้วอยากเล่นนะครับพาเปิด story เลยวิธีการเปิด story
ใช่ครับ ดูไว้นะครับวิธีการเปิด story นะครับต้องหาคนเจอคนแล้วครับ แล้วทักทายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมลงไปทักทายเขานะครับ
โอเคครับเดี๋ยวดูได้เลยครับ
เอาหน่อยไว้เพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิกลัวมันเป็นนายกเพื่อนมึงโดนแน่ถ้ามึงเลี้ยนอ่ะ มันเอาเลยล่ะ <laughs> มึงเชื่อกู
สวัสดีครับมาบอย ฮัลโหล what's up ฮัลโหลเพื่อนผมว่า มาบอย สวัสดีครับพี่ชาย
เฮ้ย
ห้ามเอารถเข้าข้างในนะคะ
อ้าว
อ้าว
ใช่
อ้าวเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ผมกดลงรถไม่ได้อะมันต้องกดตัวไหนอะครับ
ไว้อ่ะ
มึงขับขึ้นมาได้ไงเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้อะครับผมขับเข้ามาเลยอะผมมาทักทายพี่ๆอะผมต้องทำไงก่อนครับอันดับแรกอะ ผมต้องทำไงก่อนนะเพิ่งเข้ามาครับพี่มาบอย
อันดับแรกต้องตั้งสติก่อนนะคะ
โอ้ยตั้งสติไม่อยู่แล้วอะ
ก็ขับรถลงไปเลย
โอ้ครับพี่ชาย
ขอขอบมากครับพี่ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทักทายผู้คนของ
มาบอย
อันนี้จะเป็นวิธีการทักทายผู้คนของเพื่อนผมนะครับ <laughs> กูตก กูตกสาย มึง
แล้วบอยพี่ด้วย
มึงฟัง ฮัลโหลเพื่อนมึงขับมาเหี้ยอะไรในนี้เนี่ยแล้วจะออกไงเพื่อน เดี๋ยวกูช่วยมึงเองเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
ไอ้แก๊งมาบอย
เฮ้ยกูกดเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูซื้อของก่อนดิมันมีโทรศัพท์ให้ปะวะ โอ้ไอ้เหี้ยนี่ขังเขาเหรอโอเคไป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 เพื่อนไปเว้ย
เออเออลงรถก่อนลงรถก่อน
ไปไปไปไม่ต้องล็อกหรอกให้แม่งมาอยู่งั้นอ่ะ
อุ้ยชุดดำน้ำแพงเวอร์
มึงเอ้ยเพื่อนมึงรีบมาดิเหี้ยเดี๋ยวมันแจ้งเราโดน
มาบอย